เมนูของเราที่จะทำก็คือไก่แดงครับผม ดี ผมให้รสชาติจาก 95% แต่สีอาจจะแดงไปหน่อย สวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับแล้วก็มากับผู้ช่วยผมวันนี้ผู้ช่วยผมเป็นใบ้นะครับพูดไม่ได้ มาวันนี้เมนู <laughs> แอบไปโยกนิดนึงนะวันนี้เมนูของเราที่จะทำก็คือไก่แดงครับผมเป็นไก่แดงหน้าโรงเรียนไก่แดงหน้าออฟฟิศไก่แดงหน้าเซเว่นแล้วก็เอาว่าทุกที่เป็นไก่แดงแล้วกันซึ่งทำง่ายมากๆวัตถุดิบของเราผมซื้อของมาทั้งหมดเนี่ยผมพูดเลยว่าไม่ถึง50 บาทใช่ไหม ไก่ของเราใช้ครึ่งกิโลนี้2น่องนี่ครึ่งกิโลผมพูดเลยว่าผมซื้อมาแค่35 บาทจาก CP Face Mart สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมพูดมาขนาดนี้แล้วแล้วก็3เกลอของเรารากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยในราคา10 บาทครับผม น้ำตาลปี๊บนี่น้ำตาลปี๊บอีกเท่าไหร่ไม่รู้อยู่ในตู้เย็นขโมยพี่เปียวมาเกลือมีอยู่แล้วแล้วก็ซอสฝาเขียวเราก็น่าจะมีถ้าไม่มีก็ออกไปซื้อนะครับผมขาดไม่ได้เลยการที่จะทำให้ไก่เราเป็นสีแดงมันต้องมีอันนี้อะไร อันนี้เป็นสีผสมอาหาร
เอามือมาทำไม
เราจะใช้สีแดงกับสีส้มรวมๆกันไปไม่เอาให้มันแดงเดี๋ยวมันจะแดงเกินไปเข้าใจไหม แล้วก็อย่างหนึ่งคือไม้เสียบลูกชิ้นทำไมเขาต้องเรียกไม้เสียบลูกชิ้นวะวันนี้ปกติแล้วไก่แดงเขาจะย่างด้วยเตาถ่านแต่บางคนแบบอยู่หอบางคนขี้เกียจก่อเตาเราก็เรียกว่าเอามาจี่ในกระทะอะไรเผาหอมจะสร้างโศกนาฏกรรมหรือยังไง มีขำนะมีขำเล็กน้อยนะมีขำเล็กน้อยเราใช้กระทะเป็นตัวจี่แล้วกันเราไม่ถึงขั้นทอดมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยผม ล้างไม่สะอาด โทษขวางกันเราอ่ะผมจะให้โขลก3เกลือลงไปก่อนรากผักชีผมใช้ประมาณ5ต้น กระเทียมอีก5ครับผมผู้ช่วยผมวันนี้เป็นใบ้นะครับผมเขาจะเรียนแบบนายฮ้อยครับผมเขาบอกเขาอยากเป็นเหมือนนายฮ้อย
เฮ้ยล่ามเนว่ะ
นั่นนี่
นายหย่อยอะดิดูผม
พริกไทยดำเอาสักฝ่ามือนึงไม่ต้องเยอะ
ไม่ถูกเลย
โขลกครับผม ในระหว่างนี้เราจะมาเตรียมไก่กันนะผมหลักๆเลยเราจะต้องหั่นไก่เอาแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วกันนะเราเอากระดูกออกก่อนเราทำการเลาะไก่เนื้อแนะนำครับผมไก่ใช้ส่วนสะโพกเนี่ยโอ้โหดีมากสะโพกกับน่องนะโขลกต่อไปจนกว่ามันจะเข้ากันเราลอกหนังออกมาก่อนแล้วกันแยกหนังกับตัวเนื้อเดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับผมโอเคครับผมหลังจากที่เราชำแหละไก่ออกมาเราก็
โทษที
พูดได้ด้วยเหรอ
แมงเม่าแมงเม่าเข้าเสื้อ
ตั้งนานไม่พูดนะอยู่มึงนึกจะมาก็มาเลยนะ โอ้โหไปไม่ถูกเลยกูลืมเลย
แมงเม่าเข้าเสื้อ
หลังจากนี้พอเราได้เนื้อเน้นๆของเราแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะเสียบไม้ นี่คืออะไรเข้ามาโชว์เสือดาวแล้วก็ไปเงี้ยเหรอยิ้มด้วยไม่พูดด้วยอ่ะเราหั่นไก่เป็นชิ้นๆไปแล้วก็เดี๋ยวเสียบไม้เดี๋ยวก่อนนั้นเราหมักก่อนนะ
หมักไก่
สรุปมึงพูดไม่พูด ฮะ
เดี๋ยวไปดูเสียงเอาแล้ว
โอ้โห อ่ะไก่ประมาณครึ่งกิโลไม่น่าเชื่อว่าไก่ครึ่งกิโลเราใช้ราคาซื้อมาทั้งหมด35 บาทปกติไอไก่ที่มันเป็นสะโพกกับน่องเนี่ยถ้าเราไปซื้อตามไออะไรนะที่เขาทอดแล้วอะอยู่ประมาณ 40-50 แต่เนี้ย2น่องเนี้ย30 บาทถูกมากอ่ะหนังนี่เป็นส่วนที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนชอบไหมสรุปพูดไม่พูดเราก็หั่นไปครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้โอเค หมักก่อนตอนนี้หมักก่อนอ่ะสามเกลือลงมาครับผมอ่ะสามเกลือลงไปครับผมบัม หลายๆคนอาจจะถามเฮ้ยทำไมเวลาผมทำอาหารผมไม่ชอบใส่รายละเอียดของวัตถุดิบว่าเราใช้ส่วนผสมอะไรยังไงบ้างคือผมต้องบอกอย่างนี้บางอย่างมันไม่สามารถกำหนดได้เพราะว่าคนเรากินเค็มไม่เหมือนกันกินเผ็ดไม่เหมือนกันกินหวานไม่เหมือนกันไอของพวกนี้มันก็กะเอาปริมาณที่สมควรได้แต่อย่างถ้าทำขนมเนี่ยมันอาจจะต้องตวงเป๊ะๆเป็นกำแต่อันเนี้ยมันใส่เอาแบบเอาที่เราชอบได้ครับผมนึกออกปะผมก็เลยไม่ได้บอกระบุว่าต้องใส่เท่าไหร่ว่าอย่างเงี้ยใส่ไปใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับผม ใส่เกลืออีกครับผม
อันนี้อย่างที่เขาบอกเลยนะพี่อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แล้วอย่างนั้นแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
คู่กับไก่
สมปนเปกันมึงควักก็ไม่หมดโอ้โหไม่ set zero เลย ใส่ไปอีกคือจริงๆอ่ะมันก็คือไก่ปกติทั่วไปแต่ปรุงรสชาติให้มันแบบนัวๆมีความเหนียวเหนียวหนืดๆและส่วนที่สำคัญก็คือสีผสมอาหารทำให้มันแดงน่ากินครับผม เป็นไงเราใส่สีผสมอาหารครับผมอย่าใส่เยอะนะครับผมค่อยๆใส่เพราะว่าเจ้าตัวสีผสมอาหารเนี่ยผมพูดเลยว่ามันอันตรายมากๆไม่ใช่อันตรายต่อท้องไม่อันตรายต่อสีพูดง่ายๆคือติดมือล้างไม่ออกอ่ะ
แล้วทำไมเขาถึงมาทำอาหาร
ก็ถ้าสีผสมขนมมันจะเป็นสีผสมขนมอันนี้สีผสมอาหารก็เลยผสมอาหารไม่รู้อ่ะโอ้สิ่งที่เราต้องใช้สีแดงกับสีส้มเนี่ยเป็นเพราะว่าให้สีมันไม่แปดปาดอันนี้ใส่สีส้มไป อันนี้เป็นแดงส้ม
ดูยังไงว่าผมเป็นแดงแก่ใช่ไหม
แม่กูก็ไม่รู้เขาเขียนสีส้มแดงอ่ะให้ดูเนี่ยอ่ะให้ดูอ่ะให้ดูเห็นป่ะเนี่ยแดงส้ม
แม่งแดงเหมือนกันเลย
ฆ่าไก่ไปเนี่ยมึงทำไมเลือดนองขนาดนี้ต่อไปใส่สีแดงไป สีเดียวกันเลยว่ะอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะน่ากลัวลองคนดูสิอัน
ผมว่าไม่รอดแล้วพี่
นี่มันทำไมมันเป็นอย่างนี้แดงขนาดนี้แล้ววะมันแดงจัดเลยนะเราควรใส่น้อยๆครับผม
เนื้อ
ตอนนี้กลายเป็นลาบก้อยแล้วครับผมเชี่ยแดงเกิน
แดงจัดเลย
โอเคหลังจากนี้ครับผมเสียบไม้ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมเปิดเตารอก่อนน้ำมันเอาพอแบบว่าขลุกขลิกอะพอเตาเราแบบเราไม่ได้ทอดเนื้ออกว่าเราจะจี่เพราะฉะนั้นเราก็เอาพอติดกระทะพอครับผม my friend มึงเสียบดีๆดิเสียบทางยาวสิครับผมมันแดงมากค่อยๆค่อยๆ my friend เวลามึงเสียบมึงหมุนอย่าเสียบเยอะเดี๋ยวลูกค้าเขากินแล้วเดี๋ยวขาดทุนโอเคป่ะแค่นี้พอ เสียบเยอะดิ
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
นี่
ไหนนี่
แค่นี้
ไอ้นี่ใส่เยอะมากเมื่อกี้
โอเคครับผมหลังจากที่เสียบไม้ไปแล้วพักเราก็มาทำการเรียกว่าจี่น้ำมันจี่กระทะแล้วกันโดยการที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะใส่แค่พอแบบว่าติดกระทะให้มันทั่วๆกระทะเฉยๆอย่างเงี้ยนี่แล้วก็ทำการลงไปเลยครับผมเราอาจจะใส่สีเยอะเกินไป
ตกไม้ละ10นะพี่ถ้าพี่ขายแถวตลาดแถวบ้าน
ไม้ละ10โอ้ยถ้าไม้ละ10นี่
แล้วทุนพี่ก๊อฟแม่ง 30 กว่าบาทเอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ไม้130 ทุนทั้งหมดอยู่รวมแก๊สรวมอะไรแล้วอยู่มา50กำไรเกินครึ่ง
3 ไม้ไก่ต้ม
ว้าว
ชี้ช่องรวยครับผม
อันนี้จริงๆผมจะกินหนังล้วน
หนังล้วนว่ะหนังล้วน
ผมจะกินตอนแรกผมนึกว่าตับ
อย่าว่าแต่มึงเลยกูก็นึกว่าตับบอกไว้ก่อนนะผมสีผสมอาหารนี่มันไม่มีอันตรายสีผสมอาหารนี่ทำมาจากธรรมชาติ มาเรียบร้อยครับผมไก่แดงแดงเลือดเลยแดงไปหน่อยนะแต่รสชาติผมพูดเลยว่าดีชิมก่อน
จะกินหอมน่ากินมากพี่
ดูฟันเลยดูฟัน
ฟัน
ควัน ดี
อุ้ยยิ้มแดง
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นพูดเลยว่ายังไงก็หมด
มันเหนียวเหรอนี่ ทำไมมันไม่พูด
น
เฮ้ย
ี่
แม่งครอบมา 100% เลย
ไปดูมาก่อนใช่ไหมเนี่ยรสชาติเป็นไงกระซิบดิกระซิบ อ้าวพี่ยังไม่ได้พูดเลยนี่ โอ้โห
ล่ามต้องรู้ดิ
โอ้โหไม่ได้พูด
ล่ามต้องรู้ดิ
ดีอร่อยความใกล้เคียงที่เขาขายกันผมให้รสชาติเนี่ย 95% แต่สีอาจจะแดงไปหน่อย
ไอ้สีนี่มันทำให้เปลี่ยนรสชาติไหม
ไม่มันเป็นแค่สีตัวสีเฉยๆไม่เปลี่ยนรสชาติแต่อร่อยมากเลย
ไม่เชื่อ
ต้องการข้าววันนี้มาลองมากินดูเฮ้ยกูก็ทำอร่อยเหมือนกันนี่หว่า
ไม่เอาอีกแล้ว
มาลองดู ลอง
มานี้
กินดูเชื่อเดือดมากเลยอร่อยมากเลย
คีโม
เฮ้ยมันหอมอ่ะ
แม่นี่ไก่
ครับ
<laughs> เฮ้ยไปไหนไปไหน
เยิ้ม
สีมันน่ากลัวไปนิดหน่อย
อร่อยอ่ะ
ต้องการข้าวเหนียวอ่ะมีแต่คำว่าเออหือ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
นี่ลองเอาไปทำตามกันดูไก่แดงหน้าโรงเรียนไก่แดงหน้าออฟฟิศหรือจะเป็นไก่แดงหน้าเซเว่นลองเอาไปทำตามกันดูว่าผมแนะนำใครที่ไม่รู้จะทำอะไรลองเอาไปขายดูผมว่าเฮ้ยดูจากทุนที่ผมซื้อมาวันนี้แล้วคุ้มมากถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเพลินพุงครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัพชวนกด subscribe ด้วยจะถึง2 ล้านแล้ว
เอ้
สำหรับวันนี้อะไร
กินงานได้ไหม
ได้ดิกินให้หมดเลยแต่วันนี้โชคดีราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
บาย
อร่อยว่ะ
เออ
ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้